ข้างหน้านี่แง่มองแบบฟ้า เออ อันนี้เปิด SGPS
ที่เราปลูกทุเรียนไว้ในบ้าน
ไหม
ซื้อ
แต่มันไม่มีทำไง
อืม
อีก2 กิโลอยู่ไหน
อันนี้ติดชายแดนเขมรนั่นนี่แม่
อันนั้นเดินนะมัน ไหม
เขาปิดเหรอ
ให้มันได้นะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอีสาน Channel ค่ะเมื่อนี้เฮามาเที่ยวจังหวัด จันทบุรีค่ะเฮาไปเบิ้งน้ำตก จุดแรกของเรานะคะ เรามาเที่ยวน้ำตก คลองแก้วกันค่ะ แต่ว่า เพิ่นบ่ทันได้เปิดเด้อค่ะ วันที่1เด้อสำหรับคนที่อยากมาเด้อค่ะ FC เด้อค่ะ เพิ่นจะเปิดวันที่1กรกฎานะคะ สถานที่ท่องเที่ยวถึงจะเปิดทุกที่ค่ะ แต่วันนี้เรามาเที่ยวข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ้งชมบรรยากาศค่ะ
ใช้วิดีโอ
แล้วก็เจ๋งอ่ะเหมือนแบบทีมงานอ่ะ คอยปวดเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เออปวดเยอะจนมันปวดตรงนี้แล้ว
ไปเงี้ยวกันเด้อ คอยลงแล้วเด้อ
เฮ้ยเอาไปก่อน
อ้วน
ต้องเซียนนะ ไม่เซียนนี่มันไม่ไหว
ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสถานที่และขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ เจ้าหน้าที่ดูแลอุทยานนะคะ เพราะว่าเราไปเข้าไปน้ำตกฝั่งนู้นไม่ได้ค่ะ เขาเปิดวันที่1กรกฎาคมเนาะแล้วก็ เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เราชมแค่ฮอค่ะ จุดจอดฮอแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำ
แล้วเชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วย
แล้วก็ เชิญ FC ทุกท่านและนักท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวเมืองไทยนะคะ
อยากจะมาเที่ยวก็ติดต่อกฤษฎี
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้นี่
ไม่มีทางขึ้น
เดี๋ยว สวยเดี๋ยว เพลงผมผิดพอในใจมันมีทางขึ้น
ครับ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ แนะนำให้ไปดูจุดชมวิวณลานฮอนะครับ ของน้ำตกคลองแก้ว ตอนนี้เจ๊ใหญ่เรากำลังนำร่องครับเดิน
ไปค่ะ
เจ้าหน้าที่ใจดีครับอนุญาตให้เราขึ้นไปดูจุดชมวิวณลานฮอครับ อันนี้คือห้องน้ำนะครับ มีไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยว แต่น่าเสียดายครับ วันนี้เราเข้าน้ำตกไม่ได้ เราจะเปิดให้บริการของวันที่1กรกฎาคมครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ครับสวยมาก
มาอีดำให้นางกินข้าว มาเที่ยวต้องลงรถทุกที่
เออสวยจริงสวยจริง
มาถ่ายมา ไม่ถ่ายเอากล้องนอนเหมือนเมื่อกี้อะ นั่นไปถ่ายผู้พี่ใหม่อยู่ข้างนอก
นั่นเดี๋ยวมันเบลอร์เลยมันน่าชัดหลังเบลอร์
ขอบคุณที่หน้าชัดหลังเบลอร์ ดีนะไม่หน้าเบลอหลังชัด ถ่ายให้พี่ก้อนนะพี่ก้อนถ่ายไม่นะเอากล้องพี่ก้อนถ่าย
ทางเข้าน้ำตกคลองแก้วนะครับ
เอามันมายัง
แต่ช่วงนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับ
ไม่ว่าได้ลงมาเลยเหรอ
มาตรการของรัฐครับน่าจะวันที่1 กรกฎาคมนะครับ
ทำไมถ่ายให้พี่ก้อนนั่นนะ
อันนี้วิวแบบพาโนรามาเลยนะครับ
ถ้าแบบอยากพอเลยก็ต้องเอากล้อง
ทิวเขาครับ แนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ธรรมชาติดูงดงามมากครับอันนี้ลานจอดฮอครับของเจ้าหน้าที่
คนใหญ่อ่ะ
ดาวเร็ว เอออยู่คนละมุม ถ่ายกล้องใหญ่ไม่ต้องถ่ายหรอกมันไม่ได้โพส เราเน้นโพส
อันนี้เอก นอนหรืออะไรนี่
อะไรนอน
ถ่ายท่านอนหรืออะไรนี่
อะไรก็ได้
เนี่ยทางนี้ก็มีขึ้นนะ
นึกว่ามีระเบิดมีอะไรเนาะ ที่แรกไอ้แวนมันมาทางนี้